คืนที่ผ่านมาเกิดเหตุลอบยิงรถกระบะของทหารพรานในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับทำให้มีทหารเสียชีวิต สอง นายบาดเจ็บ แปด นาย เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวทหารที่ได้รับบาดเจ็บส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์หลังเกิดเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนซุ่มยิงใส่รถกระบะของเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสาม กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก บริเวณริมถนนในตำบลบาตง จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีการนำกำลังพล สิบ นายขึ้นรถกระบะไปตรวจเยี่ยมชาวบ้านที่กำลังทำซุ้มประตูเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลรายอ ขณะเดินทางกลับและมาถึงจุดเกิดเหตุมีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนแฝงตัวอยู่ในป่าริมทางและใช้อาวุธปืนสงครามไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่รถกระบะของเจ้าหน้าที่ทำให้มีทหารเสียชีวิต สอง นายและบาดเจ็บ แปด นาย โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือได้นำตัวส่งรักษาเบื้องต้นที่โรงพยาบาลรือเสาะก่อนจะส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดครับ